ก่อนไม่มีนะ
อืม ไม่ใช่
200นี่ก็ถือว่าโอ้
แล้วมันไม่บอกเราว่าเออค่าน้ำกี่ร้อยกี่ร้อยนะ ตอนนี้ดูหนังสือก็ไม่เป็นไม่เป็นก็ให้ข้างบ้านก็ดูสิ
หรือให้เขา อ่านให้ฟังเนี่ยจะตัดก็
เออ นั่นแหละมันไม่อ่านไม่อะไรเลย
112 นะครับ GA
ให้ถามเขาไงพอเขามายื่นบิลให้ก็รับเลย
มัน มันมึนมึนไม่ถามไม่อะไร แล้วก็ไปเล่นไพ่
4560
นับจะตายไม่ตาย ก็เงิน ไม่ราคาเลย
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีเข้ามาส่งสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากเอาบนรถให้ถูกต้องด้วยครับ กับรถเทียบชานชาลาที่2เป็นรถเร็วเที่ยวล่องกลุ่มที่112หลังผู้โดยสารจากสถานีเดชายไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ มีผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ คนนี้ออกจากชุมแสงในเวลา 12:03 น.ครับ
นี่ก็เป็นรถเร็ว112นะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ จะรอรีกาขบวน111นะครับ คัน3คนแน่นครับ คัน2พอมีปรับปลาย คัน1ก็ดูโล่งๆแต่ก็มีผู้โดยสารอยู่บ้าง เมื่อวานนี้โล่งมากนะครับ โอเค ถ้าวันนั้นเน้นนั่ง112เนี่ยและรถคันหนึ่งก็จะถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ามันอาจจะดูโล่งแหละแต่มีคนน้อยนะครับผมเนี่ยสามารถถ่ายได้เลยอย่างที่บอกไปนะครับ ผมได้ทดลองเมื่อวานแล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูอ่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับว่าจะถ่ายยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งอีกรอบหนึ่งแล้วกันขอขึ้นแป๊บนึงนะ นี่นะครับคันหนึ่ง นี่ ถ่ายก็จะลักษณะนี้นะครับ ถ้านั่งก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็ไม่ค้านะครับนี่จะถ่ายประมาณนี้เลยเนาะนะครับนี่วันนี้คันหนึ่งดู
ลอตเตอรี่จ้า
ตรงนี้ร้านนะขอไป 2356ดูคนเต็มดี นะครับ ชานชาลามันสูงหน่อย ไม่เป็นไร นะครับ GA 4560 111ก็กำลังเร่งเครื่องมานะครับ น่าจะออกจากปากน้ำโพมาแล้ว เพื่อที่จะมารี11ที่ชุมแสงให้ได้นะครับ แล้วก็เสียเวลามาเหมือนกันวันนี้ บางทีพูดไม่พูดนะครับแล้วแต่อารมณ์ วันนี้คันสามก็ถือว่าใช้ได้ เราถ่ายเพื่อความบันเทิงฮะ เพื่อความสนุกสนาน แค่นั้นเองจุดประสงค์หลัก ไม่ได้วิเจตนาจะทำให้รถไฟไทยเสื่อมเสียชื่อเสียหรือไปในทางที่แย่เราแค่โปรโมทเท่านั้นเอง โปรโมทเพื่อให้คน หันมารักรถไฟไทยมากขึ้นเท่านั้นเองครับ ตำรวจต้องมีอยู่แล้วนะครับบนขบวนรถก็มีอาจจะมี 2-3 คน นะครับเพราะว่าต้องคุมอาชญากรรมหรือว่ามีเหตุลักขโมยบนขบวนรถ หรือว่าของหายอย่างเงี้ย เราสามารถแจ้งกับตำรวจที่อยู่บนขบวนรถได้เลย นะครับอุ้ยของเยอะมาก โอเค ก็รออีกหนึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังเร่งเครื่องมา เมื่อกี้ก็ทดลองถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าวันนั้นเนี่ยได้นั่งคันหนึ่งเนี่ยก็โชคดีไปนะครับถ้าเกิดว่ารถยังไม่ออกเนี่ยรถออกตอนเที่ยงสายใช่ไหมหรือถ้าวันนั้นเนี่ยรถรีการ11เนี่ยผมก็จะลงมาถ่ายอย่างนี้ก่อนนะครับเดินไปเดินมานี่แหละพอสมมุติว่า ใกล้เที่ยงเนี่ยประมาณสัก 5:59 ไม่ก็เที่ยงหนึ่งผมก็จะขึ้นไปเลย นะครับ ถ้าตรงคัน5นี่ผมรู้สึกว่า ถ่ายไม่ได้ต้องถ่ายตรงบันไดอย่างเดียว นะครับ โอเคนี่ก็เป็น112นะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ ถ้าวันนั้นได้โดยคันหนึ่งนั่งคันหนึ่งก็โอเค ผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันแหละว่าวันนั้นน่ะจะได้นั่ง รถธรรมดาหรือว่ารถเร็ว112ขบวนนี้ นะครับ ผมก็ยังไม่ชัวร์ confirm 1,000,000% นะครับก็ต้องให้ย่าเป็น คนตัดสินใจเอาเองนะครับ อยู่ที่ตัวย่าด้วย นะครับผมตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็จะเดินไปมาอย่างนี้แหละ นะครับ ก็วันนี้ก็ถ่าย212เป็นของแถมไป นะครับ202วันนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับขออภัยด้วยไปงานวัดมาไปลงทานที่วัดเกยชัยเหนือนะครับ เขามีห่มผ้าตอนบ่ายโมงนะครับสำหรับคนที่จะไปห่มผ้าก็ไปได้ตอนตั้งแต่เที่ยงครึ่งไม่ก็บ่ายโมงเลยคุณสามารถไปได้เลยจะเริ่มตอนบ่ายโมงตรงนะครับ 13 นาฬิกาตรง วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของงานเกยชัยเหนือบรมธาตุ วันนี้เขามีโรงทานตอนนี้เที่ยงน่าจะเก็บหมดแล้วมั้ง นะครับ ก็ไม่ได้ถ่าย202นะวันนี้ ขออภัยเนาะนะครับ นะ ก็วันนี้ก็ถ่ายเหลือ4ขบวนเอง212 112 11และ7นะครับตามที่ตกลงกันไว้ นะครับผมเคยอัดคลิปไปแล้ว รายละเอียดที่งดเพราะอะไรเป็นยังไง ไปหาดูได้ นะครับอาจจะพูดดังหรือเบา นะครับ วันนี้ก็วันที่5 เมษายนเนาะ แล้วก็เหลืออีกประมาณ6วัน ใช่ฮะเราเหลืออีกประมาณ6วัน นะครับที่เราจะเดินทางกัน เนาะ ถ้าผมไม่นั่ง112เนี่ยท่านผู้ชมคงจะชอบใจ นะครับแต่ถ้านั่ง รถธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมบางคนชอบไม่ชอบผมก็ขออภัยด้วย นะครับที่นั่งนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเมื่อย นะครับ โอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันของ2ขบวนพี่น้องระหว่าง112 11นะครับ ส่วนขบวน7ก็ล่าช้าเหมือนเดิม นะครับ สาเหตุที่ล่าช้าเนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้รถไฟรางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพเนี่ย จะเสร็จแล้วนะครับ 80% เนาะยังไม่ 100% นะครับ 80% แล้วนะครับตอนนี้ความคืบหน้าของโครงการรถไฟรางคู่ลพบุรีปากน้ำโพตอนนี้โครงการเนี่ยอยู่ที่ 80% นะครับ ที่เราล่าช้าเนี่ยก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมี เบี่ยงไปทางใหม่แล้วก็ทางเบี่ยงด้วยนะครับ บางทีเนี่ยก็ต้องรอหลีกก็ต้องเสียเวลาเพิ่มอีกเป็นธรรมดา เนาะนะครับ โอเค112เนี่ยสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับว่ารถจอดสถานีอะไรบ้างเนี่ย นะครับขอบอกเลยจอดทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพ บ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนนะครับ บ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ ชุมทางบ้านภาชี พระแก้วมาพระจันทร์นะครับ อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิต ดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นี่คือสถานีรายทางทั้งหมดของ112ที่พอ รถออกจากชุมแสงไปแล้วจะไปจอดตามที่ผมบอกไป นะครับถ้าบางทีเสียงหายก็ขออภัยด้วย นะครับ ถามว่าทำไมคนเราเวลาถ่ายคลิปต้องพากย์เนี่ยเพื่อให้มีความรู้ความสนุกสนานเข้ามาเท่านั้นเอง อย่างบางทีถ่ายเงียบได้ไหมได้แต่มันก็จะดูเหมือนคนใบ้ นะครับจะดูเหมือนคนใบ้โดยสิ้นเชิง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเงียบอะเราพูดไม่ได้ไงนะครับเราก็มันจะเหมือนจะเป็นคนใบ้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมนะลองสังเกตดูนะครับทำไมหนังต่างประเทศถึงเอามาพากย์ไทยล่ะ ก็พากย์ไทยเพื่อให้เราได้เข้าใจภาษาเพราะว่าเราเป็นคนไทยเราก็ต้องใช้ภาษาไทยถูกไหม อย่างของอังกฤษก็ใช้ของอังกฤษจีนก็จีนลาวก็ลาวอย่างเงี้ย นะครับภาษาของแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน เนาะ โอเค111ก็น่าจะมาแล้วแหละมั้ง นะครับนั่งรอไม่ไหวปวดขา ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย นะครับ111น่าจะผ่านบึงบรเพชรมาแล้วมั้ง นะครับ โอเค112เนี่ยอาจจะรอไหวแต่ต้องเสียเวลาเพิ่มแน่นอน โอเคผมว่าเสียเวลาเพิ่ม นะครับแต่ไม่รู้กี่นาทีเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่า112เนี่ยจะเสียเวลาเพิ่ม อีกกี่นาทีนะครับในการรอขบวน111กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเดินไปทางนู้นนะครับ ผู้โดยสารตอนนี้ก็กำลังรอขบวน111กันอยู่ นะครับ ชั้น3ปรับใหม่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับเหมือนตู้ชั้น3เนี่ยนะครับจะเป็นแบบเบาะสีน้ำเงินใหม่นะครับแล้วก็พัดลมใหม่อะไรใหม่หมดทุกอย่างเลย นะครับ คันหนึ่งก็พอมีปรับปลายนะครับวันนี้2356เนี่ยคนก็จะเริ่มแน่นหน่อย นะครับ แล้วก็ถ่ายไปงั้นแหละนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเอง ความบันเทิงก็หมายความว่าเพื่อความสนุกสนานนั่นแหละ โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 3นะครับซึ่งความจริงแล้วรถควรจะออกแต่ยังไม่สามารถออกได้ล้อหลีกกัน111นั่นเองงั้นก็หมายความว่า112เนี่ย ยอมเสียเวลาเพิ่ม นะครับ เดี๋ยวถ้า อากาศมันร้อนด้วยเนาะเดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยผมอาจจะไปยืนอยู่ตรงกลาง นะครับ หรือไม่ก็ถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ โอเคตอนนี้111ก็มาแล้วนะครับ ต้องใช่แล้วแหละนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีกำหนดส่งเดินทางไปกับรถเร็วเที่ยวขึ้นที่111เราส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีเด่นชัย
ตอนนี้ผ่านเขาประกบมาแล้วนะครับ
มีตัวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านเราไปสถานีชานชาลาที่1ครับ
โอเค111ก็กำลังมานะครับตอนนี้รถก็ผ่านคลองปรากฏมาแล้ว นะครับ อากาศร้อนมากครับ พ่อค้าแม่ค้าเขาคุยกันนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าเขามาขายประจำที่นี่แหละนะครับเขานั่ง12มาลงนี่แล้วก็ขึ้น11ไป นะครับ โอเค ตอนนี้ผู้โดยสารก็กำลังเตรียมของนะครับขบวน11ก็กำลังมา มีเสียงแกแต่แดดแต่แดดใครๆของรถใครก็ไม่รู้ <laughs> กรีดกรีดกรีดแล้วก็เงียบไป เนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ย่าเขาเนี่ยจะนั่งขบวนไหน นะครับระหว่างขบวนนี้112หรือรถธรรมดา212นะครับ นั่งจากชุมแสงไปลงรังสิต นะครับส่วนขากลับเนี่ยผมขอย่าไว้แล้วว่าจะไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ถ่ายคลิปรีวิวสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นะครับหรือชื่อเดิมเนี่ยคือสถานีบางซื่อแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมก็ขอเรียก2อย่างเลยบางซื่อกับกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วแต่คนจะเรียกไม่ผิดกฎหมาย นะครับหรือจะบอกว่ารีวิวสถานีกลางบางซื่อ อย่างนี้ก็ได้ไม่เห็นผิดอะไรเลย นะครับ ผมว่านะชื่อสถานีกลางบางซื่อมันก็ดีอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าชื่อมันไม่ได้ยาวเหมือนกรุงเทพอภิวัฒน์ไง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ บางทีผมก็แบบอาจจะเรียกว่า สถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ โอเค112ตอนนี้เสียเวลาเพิ่ม3 นาทีนะครับ จำเวลาได้อยู่ โอเค11ตอนนี้โผล่แสงไฟมาแล้ว นะครับ ถ้าวันนั้นเนี่ยรอรี11เนี่ยผมก็อาจจะยืนถ่ายตรงบันไดเสร็จปั๊บผมก็ไปนั่งถ่ายต่อนะครับ จะแบ่งเป็นช่วงไปเนาะช่วงชุมแสงค้อนหวันอย่างเงี้ย นะครับค้อนหวันบ้านตาคี บ้านตาคีบ้านหมี่อ่ะ บ้านหมี่ลพบุรีอ่ะ ลพบุรี ชุมทางบ้านภาชี แล้วมันก็อาจจะลพบุรีหนองวิวัฒน์อ่ะอย่างนี้ดีกว่าลพบุรีหนองวิวัฒน์ หนองวิวัฒน์อยุธยาอ่ะ อยุธยาเชียงรากน้อยแล้วตั้งแต่เชียงรากน้อยเชียงรากไปถึงรังสิตเลย นะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวันนั้นเนี่ยจะถ่ายได้กี่คลิป นะครับวันนั้นแน่ๆเลยเนี่ยมีรถท้องถิ่น407ถ่ายแน่นอนก่อนที่เราจะเดินทางกัน นะครับสัญญาว่าจะถ่ายนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่าย407มานานมาก นะครับและเป็นรถของใครหลายๆคนในยามเช้าที่ บางคนเนี่ยอยู่ชุมแสงเนี่ยก็ไปทำงานที่พิจิตรพิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นรถท้องถิ่นยามเช้าออกจากนครสวรรค์ตอนตี 5ไปถึงเชียงใหม่ตอนบ่าย 2:35นะครับถ้าผิดขออภัย โอเค11โผล่แสงไฟมาแล้ว อากาศร้อนมากครับ เนี่ย ตอนนี้กี่โมงเนี่ยเที่ยง8 นาที นะครับโอ้โหโคตรร้อนอ่ะเหงื่อออกเลย นะครับ โอเค11มาแล้วครับ พอถ่ายสองขบวนนี้เสร็จก็จะไปปิดท้ายกับขบวน7นะครับแล้วก็หยุดถ่ายเลย นะครับ ผมพูดไปแล้วนะว่าขบวนไหนงดบ้างถ่ายอยู่บ้างนะครับไปดูคลิปก่อนได้ นะครับว่าสาเหตุอะไร ผมถึงเหลือถ่ายแค่4ขบวน5ขบวน นะครับ11ไหมเนี่ยโอเคมาแล้ว โผล่แสงไฟมาแล้วครับเจ้า111หนึ่งเดียวในสายเหนือนะฮะที่มีเลข13ตัวก็ สามารถ เอาไปซื้อหวยได้นะครับเลข111นะครับเพื่อถูกนะอ่ะ112ด้วย นะครับ โอเค112ตอนนี้เสียเวลาเพิ่มไป6นาทีนะครับ เดี๋ยวจะมากันว่า112 11เนี่ยจะเสียเวลากันมาทั้งหมดกี่นาทีโดยเฉพาะ112จะเสียเวลาเพิ่มกี่นาที นะครับ11จะตามเวลาหรือไม่ โอเค เอาสตอมฮะ11จะตามเวลาหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมบอก แต่112เสียเวลาเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่ารอลีก โอเคเป็นอัลสตอม GAVS อัลตอมหมายเลข4560 VS หมายเลขอะไรฮะเป็นอัลสตอม พี่ใหญ่กับน้าต้อม หมายเลขอะไรฮะวันนี้ อัลสตอม4227สงสัยกินกาแฟมาเยอะนะครับ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงสถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสง
โอเค
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านทาง
111นะครับ
ความเคารพให้ถูกต้องด้วยครับ จากบริเวณที่ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่111หลังขบวนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายสถานีเด่นชัยมีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่านตามที่รถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเค
โปรดทราบสถานีรถในชานชาลาที่สองเป็นรถเร็วเที่ยวว่องที่112หลังขบวนสถานี
ขบวน 7ยังล้าหลังอยู่นะครับ
ชัยไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสารสถานีจอมจิตปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
ไปได้ป่ะเนี่ย โอเค โอเค112ออกไปแล้วนะครับถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวจะบอกนะฮะว่า112 11เนี่ยเสียเวลาเพิ่ม กันมากี่นาที นะครับ โอ้ยวันนี้คนแน่นมากเลย รู้สึกว่าคนจะเริ่มทยอยกลับบ้านภูมิลำเนากันแล้วนะครับช่วงสงกรานต์ นะครับบางคนก็เดินทางก่อนสงกรานต์ก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ไม่ต้องมายุ่งยากเพราะว่าคนมันเยอะด้วย นะครับ โอเค112ออกไปทางนู้นแล้วนะฮะ รอของขึ้นนะครับ โอเคนี่ก็เป็นสองพี่น้องนะครับ ต้นทางปลายทางเหมือนกันคือ112เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์กับ11กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับ
โปรดทราบสถานีรถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่111หลังขบวนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายสถานีเด่นชัย ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสาร สถานีบางมูลนากสะพานเหล็กหัวดงเป็นสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
โอเค111วันนี้ก็ถือว่าเสียเวลามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รวมถึง112ด้วยนะครับเสียเวลาเพิ่มแค่ไม่กี่นาทีเอง นะครับ วันนั้นถ้าในนั่งเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ไม่ได้ยืนถ่ายนะครับ ไปนั่งเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายยาวไปถึงนครสวรรค์ จะแบ่งเป็นช่วงๆไป โอเค ไปสวยงามฮะ เดี๋ยวไปปิดท้ายขบวน 7 กันนะครับ ซึ่งยังมาไม่ถึง บาย